สวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2565 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่อง 3 ซึ่งจะถ่ายทอดในเวลาประมาณสักเที่ยง 15 นาทีของวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกที่ผมนำขึ้น YouTube นั้นก็ต้องบอกกันทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วนะครับหากผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามวยที่ผมชี้เล่นก่อนชกไม่ได้รับการชูมือก็อย่าได้เสียกำลังใจครับผมทำคลิป วิเคราะห์ชั้นเชิงมวยทรงมวย ให้กับทุกท่านได้รับฟังทาง YouTube เป็นประจำอยู่แล้วก็จะพยายามทำการบ้านวิเคราะห์สืบค้นศึกษาข้อมูลเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้นลดความผิดพลาดในครั้งต่อๆไปนะครับนะมวยยุคสมัยใหม่นี่จะลุ้นเชียร์ยากนิดหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดว่าเข้าตัวดีมีราคาออกตัวบางทุนก็อย่าลืมออกตัวกันนะครับ <coughs> สำหรับการ ทำคลิป ขึ้นทางช่อง YouTube นั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีครับนะพักยก 77 มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่ PS มีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะ PAKYOK 77 ได้เลยการันตีในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็ความมั่นคงนะครับนะขอบคุณ กำลังใจที่ให้กันเสมอมาครับนะผมชี้เล่นก่อนชกชนะ 4-0 ก็จะรับโบนัสทันที 1 กำปั้นนะครับนะซึ่งก็ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดอยู่ที่ว่าผมจะทำได้หรือไม่นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่าการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยทรงมวยของผมโดยละเอียดนั้น มีประโยชน์แล้วก็ทำให้สามารถนำไปใช้ได้จริงก็อย่าลืมนะครับนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ไว้นะครับนะเพราะว่า วันอาทิตย์นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะมีคลิปหลังชั่ง ของมวยที่ชกวันอาทิตย์ให้ด้วยนะครับนะเมื่อผมขึ้นคลิปก็จะได้ เสิร์ฟกันถึงบ้านเลยทันทีนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้นะครับนะชอบมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคน ภาคมวยด้วยสมองสมาชิกนี่จะเสียยากนิดนึงนะก็คือภาคมวยอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะดูราคาดูหน้าเสือดูบรรยากาศแล้วก็ดูรูปเกมบนเวทีนะครับนะในแต่ละยกก็จะมีการ บอกอาการมวยบอกทุกอย่างครับที่อยู่ในเวทีช่วงที่ทางทีวีไม่ถ่ายให้ดูอย่างเช่นช่วงพักยกนะครับนะก็จะบอกกันละเอียดภาคมวยกันด้วยความละเอียดเลยนะครับนะในทุกประเด็นเหมือนกับสมาชิกอยู่ในเวทีด้วยกันกับผมนะครับก็มวยหูเดือนละ 1,000 บาทนะครับลายเสียง เดือนละ400 บาทลายเสียง VIP เป็นลายเสียง 5G นะครับนะความไวนี้จะใกล้เคียงกับมวยหูแล้วนะครับนะก็ถือว่า นำไปต่อสู้กับมวยหูได้แน่นอนนะครับนะเพราะว่า จังหวะการลุ้นการเชียร์นั้นไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ แล้วก็มวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 2,000 บาทผมอยู่ในเวทีการันตีไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับจังหวะหล่นหลับนับนกก็ดูว่าจะไวไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับนะสนใจก็สมัครผ่าน ID Line Happy Ball 2016 การันตีว่าเมื่อเป็นสมาชิกกับผมแล้วก็จะรับการดูแลจากผมอย่างดีที่สุดนะครับนะเพราะว่าเป็นสมาชิกผม สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือว่ากลัวสมาชิกผมจะสู้คนอื่นไม่ได้ในตู้นะครับเป็นสิ่งที่ผมจะต้องไม่อายใครนะครับมาเดินเข้าตู้ด้วยความทรนงนะครับแล้วก็ออกจากตู้ ด้วยความร่ำรวยนะครับนะไม่ใช่ว่าออกจากตู้เดินหงอยออกมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะผม <coughs> ตั้งใจ ตื่นตีสี่วิเคราะห์มวยทุกวันนะเพื่อที่จะให้กับสมาชิกไม่เสียเปรียบใครในตู้นะครับนะอย่าไปยึดติดว่ามวยหูที่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่านั้นที่จะพากย์มวยได้ดีนะครับนะผมเป็นมวยหูที่ไม่มีชื่อเสียงแต่ผมก็สามารถพากย์มวยมาได้เป็นปีที่8แล้วนะครับนะถ้าเกิดว่า ผมไม่มีอะไรดีคงไม่มีใครฟังผมนะครับนะสมาชิกคนแรกมวยหูคนแรกก็ยังอยู่นะครับนะ8ปีถ้าผมพากย์ไม่ดีเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าหูให้ผมนะครับเดือนละ 1,000 ปีละ10,000 กว่าบาทนะครับนะเพราะฉะนั้นการันตีว่า องค์ความรู้เรื่องมวยผมนั้นไม่เป็นสองรองใครแล้วนะครับในเวลานี้แล้วก็ เขาเรียกว่าเก็บข้อมูลมวยด้วยตัวเองด้วยนะครับนะผมไม่สนใจสถิติของใครทั้งสิ้นนะครับนะไม่เคยดูไม่เคยอ่านไม่เคยอะไรของใครทั้งหมดนะผมก็คือผมแพ้ชนะผมก็รับผิดชอบด้วยตัวเองนะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ช่อง3ประจำวันที่2กรกฎาคม2565คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงวูของ @PK24 มวยคู่นี้พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินหยกขาวสพงอมรก็ชกกันที่พิกัด128ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวารูปร่างนี้สูงยาวได้เปรียบเลยนะทรงมวยนี่เดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของผู้ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ อาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดศอกก็ดูว่าออกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยดุดันขยันอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของผู้ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไหล่แขนแต่ตัวแรกสู้เข่าในก็ถุงน้ำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางในใส่ดันแทงก็แรงลึกแหละแล้วก็มีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายเหยียบแต่ก็สมองไม่ได้หัวจิตใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านวูคองก็ปัจจุบันอายุ18 ปีจากปทุมธานีเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็จะชกอยู่ประมาณขั้นต่ำในน้ำหนักต่ำๆก็คือ126 128 แล้วก็สูงสุดก็131 ปอนด์นะครับในชกเวทีมวยกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก20 ครั้งเคยแพ้น็อกให้แก่ทางด้านของผู้ชกในเวทีมวยกรุง4 ครั้งและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินหยกขาวสพงอมรนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเยียสูงยาวแต่ว่าดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบู๊สู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับอาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าในตัวถูออกได้ดีเลยนะหมัดศอกก็ดูว่าออกตลอดทีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักลมเตะทิ้งก็ถือทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยดุดันขยันแต่ว่าไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกกันทั้งตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่ตัวนักสู้กันในก็ถือทำมาเลยแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับในลูกขวางหน้ายังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าตั้งแขนยัดไส้นี่ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสู้อันตรายเดียวติดตัวก็สมองโมดีหัวจิตหัวใจก็ 100% แต่ว่าปลายๆนี่ต้องพิจารณานะครับเนื่องจากว่าหยุดหายไปนานหลายปีเลย สำหรับทางด้านของหยกขาวสพงมรนี่ก็ห่างหายจากเวทีมวยกรุงไปประมาณสัก5 ปีนะครับเนื่องจากว่าการชกครั้งสุดท้ายที่เวทีมวยราชดำเนินนั้นทางด้านของหยกขาวหรือว่าทางด้านของแสนคมนั้นก็มีปัญหานะครับมีปัญหาทำให้เกมยุติในยกที่2แล้วก็ต้องห่างหายจากเวทีมวยกรุงไปนานเลยนะครับกลับมาภาคใหม่นะกลับมาภาคใหม่ กลับมา หยกขาวมีปัญหาไม่ใช่ที่ราชดำเนินครับมีปัญหาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่แหละครับนะชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็โดนเชิญในยกที่2อ่ะนะก็ผมก็พยายามพูด เพื่อที่รักษาภาพลักษณ์ของนักมวยไว้นะครับเอาเป็นว่าการชกของทางด้านหยกขาวมีปัญหาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในยกที่2นะครับไม่ได้ชกต่อนะครับนะเกมยุติในยกที่2แล้วก็ทางด้านของหยกขาวก็ ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานนะครับนะกลับมาภาคใหม่นะครับกลับมาภาคใหม่ก็กลับมาชกที่ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ไม่รู้ว่าจะมีแฟนมวยจะจำได้กันหรือไม่นะครับนะแต่คิดว่าคงจะลืมกันไปแล้วนะครับนะเมื่อคู่นี้นี่มีประเด็นที่ต้องพิจารณาว่าทางด้านของหยกขาวนั้นมาสภาพนี่จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมวยหยุดหายไปนานนะครับถ้าเกิดว่ามาสภาพเต็มร้อยปลายๆไม่หมดนี่ผมดูว่าก็มีโอกาสที่จะพลิกชนะทางด้านของวูของได้เช่นกันเนื่องจากว่า เข่าในเหนือกว่านะครับนะเหลี่ยมในเข่าในนี่เหนือกว่าเพียงแต่ว่าเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกนั้นห่างหายไป5 ปี ก่อนชกนี่จะอยู่ก่อนหายไปก็จะชกอยู่ประมาณสักหนึ่งไม่เกิน115 ปอนด์นะครับนะกลับมาภาคใหม่ก็ชก128ก็ต้องอยู่ที่สภาพด้วยนะครับนะแต่เมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของมวยที่ชกอยู่สม่ำเสมอกว่านะครับนะให้ทางด้านของวูคอง SPK24 มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับนะชี้ตัวเล่นก่อนช่างยังชอบไปที่ด้านของวูคอง SPK24 นะครับนะมวยคู่นี้ก็แนะนำว่า ขึ้นไปก็ใส่ไปก่อนนะครับนะเพราะทางด้านของวูคองก็หน่วยส่งเดินอยู่แล้วถ้าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะพลิกชนะได้ก็ยกท้ายๆนะครับเนื่องจากว่า ฝีมือมวยวงในนั้นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นดีกว่านะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรภูผาเอกปูยีนมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดต่างกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงชก119ปอนด์ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินในชก121ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์นะครับ สำหรับทางด้านของเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยก็คงจะรู้จักกันดีนะครับนะเพราะว่าเป็นรองแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับนะวันชิงแชมป์นี่ก็ วันนั้นนี่ก็พลิกล็อกแพ้ได้รองแชมป์มานะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในครับรูปได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกและก็ทรงมวยจะแข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ถือว่าออกได้จัดเลยนะหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะถึงก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยก็มีอาวุธนำด้วยนะครับนาเตะต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปได้สู้เข่าในก็ถือล็อกคอตีเหนียวขวางในสั้นดันแทงนี่แรงลึกแหละดูขวางหน้านี่เก่งเลยครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายเพชรแสนคมนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายยึดถือก็สมองมดีวัจิตใจก็ถือ100%สำหรับทางด้านของเพชรแสนคมก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก30ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก7ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง3ครั้งช่วงหลังนี่ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะก็บางครั้งบางคราวนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรภูผาเอกปูยีนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวแต่ว่าเป็นรองช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในรูปรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าจัดจ้านนะเตะซ้ายหน้าได้ดีกว่าทางด้านของเพชรแสนคมด้วยนะครับนำหมัดต่อแม่นศอกอันตรายทีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวกว่าเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยดุดันขยันอาวุธแล้วก็มีอาวุธนำด้วยนะครับนาเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวไปได้สู้กันในก็ถือทำได้เรียกข้อตีเหนียวขวางในเสื้อดันแทงนี่แรงลึกเลยนะแล้วก็มีลูกเก่งก็คือลูกตั้งแขนนะยัดเข้าไปนะครับนะตั้งแขนคือประเภทไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้นะครับซึ่งแตกต่างไปจากทางด้านของฝ่ายเพชรแสนคมที่จะต้องขึ้นคอถึงจะตีเข่านะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินตั้งแขนเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปนี่จะทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับนะก็สมองบดีครับหัวจิตใจนี่ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ปลายๆก็ดูว่าจะมั่นคงนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรภูผาเอกปูยืนก็อายุ 16 ปีสูง 173 เซนติเมตรจากจังหวัดภูเก็ตนะครับเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ 119 ถึง 120 ปอนด์ก็ดูว่าวันนี้มาชก 121 ก็เป็นเวทพิกัดของตัวเองนะครับนะก็เคยชกที่ช่อง 3 มาแล้วแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นเป็นรองพอสมควรนะครับชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่3แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมเชื่อว่าการชกในเกมนัดนี้ทางด้านของเพชรภูผาน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับ เมื่อคู่นี้ครับมวยคู่นี้นี่ก็ทางด้านฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์ก็คือกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยได้ดีกว่าแต่สภาพร่างกายผมรู้ว่าทางด้านฝ่ายแดงนั้นเป็นรองทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินมาใหญ่กว่าแน่นอนนะครับนะเพราะสูงถึง173ก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะครับนะแล้วก็ได้เวทน้ำหนัก2 ปอนด์ด้วยนะครับต้นๆผมเชื่อว่าทางด้านของเพชรภูผาน่าจะออกนำก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านของฝ่ายเพชรแสนคมเป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะครับนะมวยคู่นี้พิจารณาแล้วก็สวนทั้งประเทศนะครับผมสวนทั้งประเทศเลยก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรภูผาเอกปูยีนะครับดูว่าได้น้ำหนักแล้วก็รูปร่างสูงยาวกว่าฝีมือมาวงนอกเหนือกว่าจังหวะไวกว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนนะครับนะถ้าทางด้านของ เพชรภูผาจะแพ้ก็คงจะพลิกแพ้ในยกที่4นะครับยังไง3ยกผมรู้ว่าออกนำก่อนพลิกกลับมาเป็นต่อแล้วก็มีราคาให้ออกตัวได้นะครับนะ ชี้ตัวเล่นก่อนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรภูผาเอกปูยินให้ทางด้านของเพชรภูผาเอกปูยินมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับเหตุที่ให้ 55% นั่นก็เห็นว่ากระดูกมวยเบอร์มวยของทางด้านเพชรภูผานั้นเป็นรองแต่ว่าในเรื่องของสมองมวยในเรื่องของรูปร่างแล้วก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็อาวุธวงนอกผมดูว่าเพชรภูผาไม่เป็นรองนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดดวงใจทีเด็ด99พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินออกิเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมวยคู่นี้ชกกันพิกัด135 ปอนด์ซึ่งเป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยช่อง3ด้วยนะครับนะสำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดดวงใจนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกอย่างชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกแรกเก็บกันวุฒิของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับอาวุธหลักในแข้งซ้ายแม่นเลยนะแข้งซ้ายนี่แม่นมากๆเตะทีไรเข้าทุกเม็ดครับนะขวาหน้าที่ถือว่าออกพอใช้ได้ครับหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับตีได้ต้องซ้ายต้องขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าหักไม่ค่อยลงนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของคู่ชกนั้นตัวใหญ่มากๆนะครับนะเพราะว่าคู่ชกนี่เป็นฝรั่งซึ่งร่างกายรูปร่างนี่จะสูงใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของฝีมือวงนอกนั้นทางด้านฝ่ายแดงนั้นเหนือกว่าชัดเจน เดินมวยก็มีอาวุธนำแต่ว่าไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับนะเตะต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่ดูได้สู้กันในก็ถือว่าคอตีเหนียววางนี้ซ้ายดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกแหละแล้วก็ในหมัดมีศอกนี่ก็ดูออกส่วนพูดแต่ว่ายังเป็นรองทางด้านของคู่ชกอยู่นะครับเพราะว่าตัวเล็กกว่า แต่ว่าสมองมวยนั้นดีกว่าฝีมือมวยเหลี่ยมตัวอะไรนั้นดีกว่าแน่นอนกระดูกมวยบนมวยการผ่านมานี่ดีกว่านะก็ดูว่าหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของยอดดวงใจทีเด็ด99ปัจจุบันอายุ18 ปีสูง170 เซนติเมตรซึ่งเป็นมวยซ้ายจากอุดรธานีนะครับนะก็ ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก30 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก1ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง1ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกออกิเนียนพีเคแสนชัยนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใหญ่กว่าได้เปรียบเห็นชัดเจนส่งมวยประเภทเดินหน้าท้าชนมูสู้ดุดันยัน5ยกระบุของคู่ชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกม อาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่พอใช้ได้นะครับหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเดี๋ยวนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยดุดันขยันอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวนะครับคือเดินเข้าไปนี่จะโดนแข้งซ้ายก่อนแต่ว่าเป็นพวกทรหดทนทานนะประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวช้ากว่านะครับจังหวะขึ้นคอนี่ก็ดูว่าจะขึ้นคอทางด้านของฝ่ายแดงนี่ยากนะครับนะแต่ว่าเด้งเข่าในนี่ถือว่าโต้ได้ดีครับแล้วก็มีลูกแข็งแรงนะหักเหลี่ยมหักล้มเททิ้งนี่ได้ทรงมวยลูกเก่งนะลูกแข็งแรงลูกเขาเรียกว่าได้ทรงอ่ะกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยนะครับนะแต่ว่าวงในในเรื่องของกระดูกมวยเหลี่ยมตัววงในนี่จะเป็นรองนะครับนะแต่ว่ามีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับนี้ตัวสมองโมดีวัดเจปัจจัยก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของออกิเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมปัจจุบันอายุ36 ปีจากอเมริกานะครับชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2 ครั้งในยกที่ 4.5 และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมเชื่อว่าทางด้านของออกิเนียนน่าจะยืนระยะครบ5 ยกในนัดนี้นะครับนะแล้วก็เชื่อว่ามวยคู่นี้ก็คงจะชกกันยัน5 ยกอ่ะเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงก็เคยแพ้น็อกเพียงครั้งเดียวส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใครสี่การแพ้น็อกของทั้งคู่นั้นมีเพียงเล็กน้อยนะครับนะโดยเฉพาะน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใครเลยนะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว1 ครั้งนะครับเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 นะครับนะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้แล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างเส้นนี้ด้วยนะครับนะก็รูปเกมก็1 2 3นี่ก็เป็นทางด้านของฝ่ายแดงที่เหนือกว่านะครับนะฝีมือมวยวงนอกนี่เหนือกว่า ก็มีราคาออกนำไปก่อนเป็น 11อ่ะ แล้วก็ยกที่4ยกที่5นี่ทางด้านของออกิเนียนก็มาไล่นะครับมาไล่กำฟัดตีอาศัยตัวใหญ่กว่าก็ดูว่าทำได้ดีในยกที่4นะครับตัวตีตื้นขึ้นมาแต่ว่ายังเป็นรองอยู่ ทีนี้มายกที่5นี่เป็นทางด้านของออกิเนียนเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วก็เตะกวาดล่างหักล้มเททิ้งนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่จะอ่อนแรงลงนะครับแล้วก็ล้มไป 2-3 ครั้งก็ราคาก็พลิกกลับไปอยู่ที่ทางด้านของออกิเนียนนะครับพบยกทางด้านของออกิเนียนก็เป็นต่อราคาประมาณสัก 3-4-1 นะกรรมการก็รวมคะแนนกันนานนะครับ แล้วก็ตัดสินให้เสมอกันไปนะ3 มุม3 มุมเลยนะก็ความเห็นของกรรมการทั้ง3ท่านก็แตกต่างกันไปก็ทำให้ทั้งคู่นี่ก็เสมอกันมานัดล่าสุดประมาณว่าออกิเนียนมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าในสายตาของท่านผู้ชมทั้งประเทศนะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้นะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้ผมเชื่อว่า รูปเกมนั้นคงไม่แตกต่างไปจากเดิมทางด้านของฝ่ายแดงยอด ดวงใจก็คงจะ ชกส่งตั้งรับจับทางนะครับ เพราะว่ามวยตัวเล็กกว่า เสียเปรียบรูปร่างชัดเจนนะครับเปรียบพิกัดน้ำหนักในเสียเปรียบแน่นอนนะ เสียเปรียบทางด้านของฝรั่งแน่นอนนะครับก็คงจะตั้งรับจับทางอยู่ข้างเชือกอะนะแต่ว่าแข้งซ้ายนี่แม่นมากครับนะสำหรับทางด้านของแดงก็คงจะมีราคาออกนำก่อนนะครับนะมีราคาออกนำก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมเมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วเห็นว่ามวยคู่นี้มันชกกันเกมยาวนะครับนะโอกาสที่ทางด้านของยอดดวงใจจะชนะน็อกทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นไปได้ยากเพราะว่าน้ำเงินไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนเมื่อเกมยาวในมวยตัวใหญ่ได้เปรียบนะครับนะ แล้วก็เกมการชกครั้งที่แล้วนี่ กระแสมันไปทางออกิเนียนกระแสไปทางออกิเนียนผมเชื่อว่ากรรมการ คงจะเมื่อวัดกันคู่คี่สุดสีน่าจะชูน้ำเงินได้นะครับนะคงไม่สวนกระแสนะครับนะก็ยังชอบไปที่ทางด้านของออกิเนียนพีเคแสนชัยให้ทางด้านของออกิเนียนพีเคแสนชัยมีโอกาสที่ชนะในนัดนี้ในอัตราอยู่ที่ 55% นะครับเหตุที่ให้ 55% เนื่องจากว่าฝีมือมวยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยของทางด้านออกิเนียนนั้นเป็นรองทางด้านของยอดดวงใจแล้วก็ทางด้านของออกิเนียนเป็นมวยทรงเดียวนะครับนั่นก็คือชกอยู่ทรงนี้ทรงเดียวเลยถ้าเกิดว่าทางด้านของยอดดวงใจไปปรับเปลี่ยนแก้ไขวางแผนการชกมาดีนะครับนะ สามารถเชื่อแก้เกมได้เปลี่ยนเพราะว่ายอดดวงใจนี่เป็นมวยที่ใช้ฝีมือมวยสมองมวย แล้วก็เปลี่ยนทรงชกนี่ทางด้านของออกิเนียนก็อาจจะแพ้ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าทางด้านของออกิเนียนนั้นเป็นมวยทรงเดียวนะมวยที่เคยชกมาแล้วมวยทรงเดียวแบบนี้นี่จะแก้เกมได้ง่ายนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับมวยคู่นี้ก็คงจะคู่คี่สูสีพลิกไปมาต้นๆขึ้นไปก็ใส่ไปที่ด้านของยอดดวงใจก่อนนะครับ3ยกผมเชื่อว่ามีราคา 4-5-1 ให้ออกตัวแล้วค่อยไปลุ้นทางด้านของออเกเนียนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงเพชรชุมพรท่าไสยาสัตว์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรตาเสือสว่างเสือเมื่อคู่นี้ก็ชกกันพิกัด115 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในอาวุธมวยก็ไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับ อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีนะหมัดหนักต่อแม่ศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะถึงก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือทำได้ละครตีเหนียวขวางในเสื้อแทงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็มีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายเหนียวติดตัวเข้าสมองมาดีหัวจิตใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรชุมพรท่าแท้ยาสัตว์นี่ก็ปัจจุบันอายุ19 ปีสูงประมาณสัก162 เซนก็จากประจวบนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10 ครั้งเคยแพ้น็อก2ครั้งในยกที่3 4เลยก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเอาชนะน็อกคู่ชกนั้นยากเพราะว่ายังไม่เคยน็อกใครมาก่อนนั่นเองนะครับ แต่ว่าเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่นี่ถือว่าจะได้เปรียบเพราะว่าชกอยู่พิกัดน้ำหนักอยู่ที่115 ปอนด์ตลอด ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรตาเสือสวังเสือก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันแหละทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในครับลูกครับได้กับการอาวุธของคู่ชกก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเช่นกัน อาวุธหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูออกพอใช้ได้ครับนาทีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักลำเททิ้งก็ถือทำได้ดี เดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวช้ากว่านะครับหน้าวงในนี่ก็ดูว่าช้ากว่าแล้วก็ไม่มีขวางหน้าเจอคู่ชกขวางหน้านี่ก็ถือว่าไปไม่เป็นเลยนะมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้ในระยะปฏิทิตัวข้าสมองมาดีวัดจิตใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรตาเสือสว่างเสือนี่ก็ปัจจุบันอายุ18 ปีสูงประมาณสัก165 เซนจากฉะเชิงเทราชกไปที่เมืองกรุงก็ประมาณสัก10 ครั้งเคยแพ้น็อกให้แก่ด้านของผู้ชก2 ครั้งในยกที่4ทั้ง2 ครั้งและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันนะครับนักมวยคนนี้ก็คงจะ อาวุธมวยก็ไม่ได้หนักแรงกันมากครับนั่นก็คงจะวัดกันที่เหลี่ยมทรงนะครับก็คงจะสู้กันยัน5 ยกแล้วก็วัดใจกรรมการว่าจะชอบใครนะครับนะเป็นพิกัดน้ำหนักของทางด้านเพชรตาเสือจะเสียเปรียบเพราะว่าชกอยู่ประมาณ112 ปอนด์นัดนี้มาชก115 ปอนด์ก็ดูว่าจะเสียเปรียบทางด้านฝ่ายแดงลูกหนักลูกแรงน่าจะเป็นรองด้วยนะครับนะมวยคู่นี้เมื่อผมพิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับนะช่วงนี้นี่จะได้ชกบ่อยที่ช่อง3นะรู้สึกว่าจะ 3-4 ครั้งแล้วนะครับที่ได้มาชกช่อง3ติดๆกันเลยนะก็อาจจะเป็นมวยปั้นมวยอะไรก็ตามแต่นะครับนะก็ดูว่าน่าจะดีกว่านะครับนะก็ให้ทางด้านของเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการมวยช่อง3ซึ่งมวยแต่ละคู่ผมก็ใช้เวลาวิเคราะห์ นานคู่ละ1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับนะก็คือวิเคราะห์ไปเรื่อยดูคลิปดูอะไรไปเรื่อยดูประวัติการชกไปด้วยสถิติอะไรต่างๆนะครับนะก็นำมาเทียบเคียงกันครับว่าก่อนชกใครน่าจะดีกว่านะครับนะการวิเคราะห์มวยของผมจะยึดหลักในเรื่องของทรงมวยประวัติการชกแล้วก็ในเรื่องของรูปร่างน้ำหนักอะไรต่างๆนะครับนะไม่มีมวยล้มมวยยามวยล็อกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามวยที่ผมชี้ตัวเล่นก่อนชกผิดพลาดนะครับก็ว่ากันไม่ได้นะครับว่าผมไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยามวยกรรมการผมวิเคราะห์มวยตามส่งเท่านั้นตามมาตรฐานของผมเท่านั้นนะครับนะ ท่านใดที่คิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ของผม สามารถที่จะทำให้นำไปใช้ประโยชน์ได้ก็อย่าลืมกด ไลค์ให้ผม1ครั้งนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำงานและก็ตั้งใจ วิเคราะห์ให้กับทุกท่านนะครับนะเพราะว่าทุกคำพูดของผมที่พูดลงคลิปนี้ย่อมต้องเชื่อถือได้นะครับนะเสียแขนเสียขาเสียได้แต่เสียเครดิตเสียไม่ได้นะครับนะสำหรับผมนะครับผมจะยึดถือเครดิตของผมเป็นสำคัญเลยการที่จะวิเคราะห์มวยแบบเล่นๆวิเคราะห์ไปงั้นก่อนวิเคราะห์ไปก่อนนะครับแล้วก็ภาคก็ว่ากันไปอีกทีอย่างนี้ไม่มีนะครับนะของผมขึ้นถ้าผมขึ้น YouTube ก็คือจะต้อง เอาจริงเอาจัง 100% แล้วนะครับนะก็ขอบอกให้ทุกท่านได้มั่นใจว่ามวยแพ้ชนะแบบไหนอย่างไร ผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรือว่ารู้ได้นะครับ แต่ว่าข้อมูลมวยก่อนชกผมได้ตั้งใจวิเคราะห์ให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ